ป๊า หนูมีเรื่องจะถาม
ว่า
ถ้าหากว่าอาการของโรคมะเร็งสงบแล้ว
อืม
แล้วเราจะกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมๆกินแบบเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยจะได้ไหม
<chuckles>
อืม
มันไม่น่าจะได้เปล่า
เพราะอะไรอะป๊า
<clears throat> อันดับแรกเลยอะมัน คุณเป็นมะเร็งก็เพราะว่าคุณใช้ชีวิตแบบนี้ไง
อืม
ใช้แบบเดิมๆที่คุณใช้เคยใช้มามันถึงเป็นมะเร็ง
อืม
เออ โรคมะเร็งไม่ใช่โรคไข้หวัด ที่กินยาแล้วแม่งก็หายเออ
เออ
โรค
มะเร็งเป็นไข้หวัดไหม
มันคนละอย่าง
กินยาแล้วหายเหรอ
ไม่ใช่กว่าจะเป็นมะเร็งอะมันก็ใช้เวลาไม่ต่ำกว่า4-5 ปี เอออันนี้คือเร็วสุดนะที่
อืม เป็นพฤติกรรมสะสมเนาะ
เออแต่ว่าเอาจริงๆก็คือว่าคนที่เป็นเนี่ยมันก็สะสมกันมาแบบ10 ปี20 ปี
อืม
ก็ลองพิจารณาดูว่า <clears throat> ใน10 ปีเนี้ยคุณทำอะไรพฤติกรรมเดิมๆขนาดเนี้ยแล้วอยู่ๆว่าแบบมันเกิดความเคยชินแล้วก็เกิดความที่อักเสบในร่างกายแล้วก็เกิดภาวะที่เป็น เชื้อมะเร็งเกิดขึ้นเมื่อคุณเป็นแล้วคุณรักษาคุณคิดว่าโรคสงบแล้วคุณจะใช้ชีวิตแบบเดิม
อืม
งั้นถ้ากับว่า ถ้าเกิดคุณอยาก ตั้งใจอยากจะใช้ชีวิตแบบเดิมอย่างนั้นกินเหมือนเดิมเรื่องนี้ไป เอาพูดตรงๆนะ ก็ไม่ต้องรักษาหรอก <chuckles> เออ
เออเพราะว่า มันจะกลับมาเป็นอีกแน่
ไม่ต้องรักษาหรอก อืมแต่กลับมาเป็นอีกเนี่ยคือเป็นหนักเลยนะ
ๆเออส่วนใหญ่เนาะส่วนใหญ่การกลับมาเป็นซ้ำเนี่ยมันจะ
เออ หนักเลย
มีความยากในการรักษาให้โรคสงบได้เนี่ยยากกว่าเดิม
อืม ยากกว่าเดิม
อืม
เป็นหลายเท่าอะเพราะว่าคือ เขาเรียกไงอะ ภูมิคุ้มกันคุณเนี่ยมันก็ถูกเรียนรู้แล้วก็จริงเออแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้แบบ
เออๆใช่
เสถียรได้ขนาดนั้นที่จะแบบ ห้ามนู่นห้ามนี่ได้อะไรได้ป้องกันโรคได้ที่จะไม่เกิดกลับมาเป็นอีกครั้งอะไรเงี้ย
อืม แล้วงี้ เราต้องทำยังไงอะเพราะโรคสงบแล้วดูแลตัวเองยังไง ดี
ก็ดูแลตอนเหมือนกับตอนที่รักษาอยู่กับเราอะแหละ
เนาะมันก็ต้องดูแลตัวเองเหมือนตอนที่ตัวเองป่วยนั่นแหละเพราะว่า
เออ อาใช่
ไม่อย่างงั้นนะมันคือเหตุผลที่เราเป็นมะเร็งมันเนื่องจากพฤติกรรมเดิมๆ พฤติกรรมแรกเริ่มอะของเราเองเออมันเลยทำให้เป็นมะเร็ง ทีนี้ถ้าหากว่าเราโรคสงบแล้วและแน่นอนระหว่างช่วงของการรักษาค่อนข้างมั่นใจมากว่า ทุกคนต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนาะอย่างน้อยๆน่ะปรับเปลี่ยนอาหารการกินเปลี่ยนการนอน
อืม อืม อาหารการกิน
เปลี่ยนเยอะอะเปลี่ยนเยอะ
การหลับนอน
อืม
แล้วก็พฤติกรรมความเครียด
อืม
แล้วก็อาจจะแบบมีการปล่อยวางบางอย่างที่แบบ ปรับเปลี่ยน
ใช่ อืม
attitude อะทัศนคติ
เออ ใช่เปลี่ยนเยอะ
ก็ คิดง่ายๆก็แลกเอาคุณอยากมีชีวิตอยู่
อืม
ยืนยาวคุณก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรม แต่คุณคิดว่าแบบว่าเฮ้ยฉันเลิกกินปลาร้าไม่ได้เลยฉันติดส้มตำปลาร้า
อืม
ก็นับถอยหลังได้เลย
เออ
ไม่มีปัญหาเอาพูดตรงๆนะ
ใช่ อาตรงๆใช่
เอออย่าโกรธอย่าเกลียดกันนะ อันเนี้ยบ้านเนี้ย รักษามีหน้าที่รักษา
อืม ฟื้นฟู
ฟื้นฟูแต่อันเนี้ยเป็นชีวิตของคุณเอง คุณก็เลือกเอาเองถ้าเกิดคุณต่อรองกับเราอันนั้นได้ไหมอันนี้ได้ไหมกลับไปกินได้ไหม
อืม ผักไม่อยากกินผักเลย
ได้ได้
พี่เป็นคนไม่ชอบกินผัก
<chuckles> ได้ เขาเรียกอะไรได้หมดอะเออเพราะชีวิต
ได้ไหมได้
ได้ก็ชีวิตคุณไม่ใช่ชีวิตเรา
เออ
เออเราหา solution เราหาทางออกเรามีวิธีการแนะนำ เรามีกลไกถอดสมการในการรักษาโรคมะเร็งตรงนี้ให้แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าแบบ
อืม
คุณอยากจะกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม ก็แล้วแต่ <chuckles> แล้วแต่คือแบบ เอาตามสะดวกเพราะว่าเราเจอมาเยอะแล้วเออ
อืม
คือแบบว่า
สงบไม่สงบเนี่ยขึ้นกับการเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองเลยนะ
เออใช่ อืม
ถ้าเปลี่ยนไม่ได้เนี่ย เปอร์เซ็นต์ในการโรคสงบน้อยมาก นะคะ แล้วก็ถ้าต่อให้เปลี่ยนได้ โรคสงบแล้ว คุณก็จะกลับมาเป็นอีก ทีเนี้ย อันเนี้ย
ยาก
โอ้โฮ
หนักเลย
หนัก
เออ <chuckles>
ใช่ความโชคดีนั้นในการโรคสงบจากมะเร็ง ถ้าคุณได้มันมาแล้ว คุณต้องถนอมมันไว้ให้อย่างดีที่สุด
ใช่
แล้วทำมันอย่างต่อเนื่อง มันเหมือนเวลาเราแข่งกีฬาอะ
อืม
เออ เรา การให้ได้ถ้วยทองมาหรือได้เหรียญทองมา มันไม่ยากเท่ากับการรักษาให้เหรียญทองนั้นยังอยู่กับเราต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ เป็นคนเสมอต้นเสมอปลายในการเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองและดูแลตัวเองเนี่ย เป็นตัวแปรหลักๆเลยนะคะว่าโรคจะสงบแล้วคุณจะกลับมาเป็นมะเร็งอีกหรือไม่ อีกอย่างหนึ่งนะบทเรียนที่สำคัญมากๆที่ถึงแก่ชีวิตทุกๆคนที่เป็นโรคมะเร็ง ย่อมมีบทเรียนที่ถึงแก่ชีวิตมาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย จงถนอมสุขภาพที่มันกลับมาแล้วโรคสงบไว้อะให้ดี
เอางี้ดีกว่า
อืม
ถ้าคิดว่าคลิปเนี้ยมันดูไม่น่าเชื่อถือ คุณไปหาข้อมูลคนที่ตอนเนี้ยมีเป็นผู้ป่วยมะเร็งที่โรคสงบบ้างหรือว่า
อืม
สิ้นสุดการรักษาของแล้วก็ยังใช้ชีวิตอยู่ได้เนี่ย
อืม
ไปถามคนพวกนั้นดีกว่า
อืม
เออว่าเขาได้มีโอกาสได้กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมของเขาไหมได้กินเหมือนเดิมไหมได้อะไรไหมและเขาอยู่มานานขนาดไหนอันนี้แหละคือคำตอบเออ
เออ อืม อืม
คนที่คิดว่าแบบอดใจไม่ไหวนู่นนี่นั่นไม่ไหวอะ ใช้คำพูดนี้มีคนไข้เราพูดนะ อันนี้เป็นคนไข้พูดนะ <chuckles> เออแต่ฟังแล้วรู้สึกประทับใจ
อืม
ลมหายใจของคุณเองอะถ้าเกิดคุณไม่รักษาหรือไม่รักลมหายใจตัวเองอะ ก็ไม่มีใครมาช่วยคุณได้หรอก
จริง
เพราะฉะนั้นแบบ
นี่เรื่องจริง
คุณอยากจะมีชีวิตที่หลับง่าย ตื่นขึ้นมายังเห็นวันพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญของคุณคุณยังได้ใช้ชีวิตอยู่ยังเห็นมีอะไรดีๆในสิ่งเนี้ยในวันข้างหน้าในวันพรุ่งนี้ถัดๆไป
อืม อืม
คุณก็ต้องเปลี่ยน
อืม
ถ้าเกิดคุณไม่เปลี่ยนคุณยังมาต่อรองกับเราว่าอันนั้นได้ไหมอันนี้ได้ไหมอันนั้นได้ไหมได้ ได้หมดเลยเออจะต่อรองคุณไม่กินยาได้ไหมได้เออ
ยาไม่อร่อยเลยไม่กินได้ไหม
เออไม่ได้
แต่ไม่หายนะ
เออแต่คุณก็นับถอยหลังไป
ผักไม่กินได้ไหมไม่ชอบกินผักเลยได้
<chuckles> ได้ <chuckles> ได้
แต่ไม่หายนะ
แต่ไม่หายนะแต่ไม่ดีขึ้นไม่ใช่ไม่หายหรอกไม่ดีขึ้น
เออไม่อาการจะไม่ดีขึ้นนะ
เออแล้วแถมทรุดด้วยเออ
เออ นอนตี 3ตี 4เหมือนเดิมได้ไหมอะงานพี่เป็นแบบเนี้ย
ได้
ได้แต่โรคไม่สงบนะ
ได้ เออแต่โรคไม่สงบคุณก็ยังทรมานกับโรคมะเร็ง
เออ
เพิ่มขึ้นไปอีกเพิ่มขึ้นไปอีก
พี่ไม่ชอบกินน้ำเปล่าเลยพี่ชอบกินแต่น้ำอัดลมได้ไหม
ได้
ได้
อืม
แต่ไม่หายนะ
แต่ไม่หายนะ <chuckles> แต่ไม่ดีขึ้นนะ
เออไม่ดีขึ้น
แถมซ้ำเติมตัวเองไปเรื่อยๆ
เออ
<chuckles> ก็ลองดู <chuckles> เออพูดเหมือนตลกนะแต่แม่งเรื่องจริง
<chuckles> เออเราพยายามเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นให้มันไม่เครียดเท่าไรแต่จริงๆแล้วโคตรเครียดนะคะถ้าเกิดเราเจอคนไข้ที่แบบเต็มไปด้วยคำต่อรองเนี่ยมัน ไม่ได้ว่ะ นะจ๊ะที่รัก
ไม่ต่อรองได้แต่มึงก็ต่อรองกับชีวิตตัวคุณเองอะเออไม่ได้ต่อรองกับเรา <chuckles>
เออใช่มันก็คือการต่อรองต่อลมหายใจของตัวเอง
เออ เอาง่ายๆสมการง่ายมากเลยคืออะไรรู้ป่ะ <clears throat> คือ วันเนี้ยคุณเป็นคุณคิดว่าคุณจะมีชีวิตเหลือเท่าไหร่
อืม
สมมุติว่า เหลือ5 ปี
อืม
คุณมาเจอพวกเราเราบอกว่าเฮ้ยเราสามารถยืดคุณได้ไปไวกว่า5
อืม
ปีนะ อ่าแต่ว่าสิ่งเนี้ยพี่หมออันนั้นไม่ได้ไหมอันนี้ได้ไหมอันนี้หนูไม่เอาหนูนั่นนี่ไป
อืม
จากคุณเหลือ5 ปีคุณจะเหลือประมาณ3 ปี จากมาตรฐาน
เออ forecast โหดจัง
เออแล้วอาจจะต้องถ้ายิ่งต่อเนื่องไปยิ่งซ้ำร้ายนู่นนี่ไป ป่วยแล้ว ไม่ดีขึ้นแล้วรู้สึกยังไงสุขภาพจิตเสีย
อืม
ความเครียดมีใช่ไหมนอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอโอ้แม่งลามไปหมดแล้วยิ่งเรื่องของแบบ เขาเรียกอะไร
มาเป็นแพ็กเกจอะ
เขาเรียกปัจจัยความเครียด attitude ลบๆเนี่ย
อืม
เออไม่ใช่แบบ positive แบบแม่ง negative อันนี้อาหารชั้นดีในการแบบ ของเซลล์มะเร็งเลย
โอ้โฮมะเร็งชอบเลย
<chuckles> เออชอบเลยพอ attitude ไม่ดีปุ๊บ
อืม
ความเครียดมาพักผ่อนก็ไม่ได้เออ
ฮอร์โมนพิษออกปุ๊บความทุกข์มาปุ๊บนะโอ้โฮ
นั่นแหละก็แล้วแต่จาก5 ปีเหลือ3 ปีจาก3 ปีเหลือ2 ปี ก็แล้วแต่อันนี้แค่แบบ บอกสมการคร่าวๆให้ฟัง
อืม
อืม
<chuckles>
ก็ต่อรองได้ต่อรองได้หมดแหละเออ ต่อรองกับตัวเองนะไม่ใช่ต่อรองกับทางนี้ <chuckles>
<chuckles>
ไม่ใช่
โอเคเนาะเก็ตเนาะเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวไปพบกันคลิปถัดไปบาย